ศึกษายังไงเพิ่มเติมครับผม
ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวเราก็ได้ มีการ รีเสิร์ชข้อมูลทั้งหมดนะก็
ครับ
เรียกว่าทำงานกันอยู่ปีกว่าๆนะในการค้นหาข้อมูลทั้งในแง่ของการได้พูดคุยกับผู้คนทั้งในแง่ของการที่ได้ศึกษาใน ใน ช่อง Channel ต่างๆนะที่เขามีการสัมภาษณ์อะไรต่ออะไรมาแล้วเราก็ได้สัมภาษณ์คนเหล่านั้นด้วยในในแง่มุมของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ว่า
ครับ
อยากรู้ว่านอกจากนอกจากสิ่งที่เราเคยได้ยินเคยฟังมาทั้งหมดเนี่ย มันมันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะพอในที่สุดเราได้ในเวลาที่ใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้รวบรวมแล้วก็ย่อยมันออกมาแล้วก็รู้สึกได้ว่าโหมันน่าเล่าจริงๆมันมีเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าอีกเยอะเลย
เออ
กับกับกับเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเราก็แล้วเราผมก็คิดว่าในแง่มุมของความเป็น โจรความเป็นนักเลงความเป็นเล่ห์เหลี่ยมของความระหว่างนักโจรกับตำรวจมันยังมีเหลี่ยมมุมที่เรารู้สึกว่ามันยังสนุกได้อีกนะครับมันมันถามว่าเราตอนเราทำสองสี่เก้าเก้ามันก็มันก็คล้ายๆแบบเนี้ยนะเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเราบอกคนหลายคนก็จะบอกเคยถามผมว่าเอ๊ะที่มันจะเหมือนสองสี่เก้าเก้ามา มากลับมาอีกครั้งหนึ่งไหมผมก็จะบอกว่ามันเป็นคนละทางกัน
เออ
นะฮะคือสองสี่เก้ามันก็เป็นทางนักเลงอีกแบบหนึ่งแต่ทางนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับตำรวจจับโจรอ่ะใช่ไหมมันก็จะเป็นเหลี่ยมตำรวจกับเหลี่ยมโจรในอีกอีกมุมมองหนึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งเราแล้วเราผมเองพี่เองก็โตขึ้นยอมรับว่าโตขึ้นจากสองสี่เก้าเก้า ยี่สิบแปดปีนะจากวันนั้นถึงวันนี้ยี่สิบแปดปีผ่านไปแล้วนะมันก็มีความมีวุฒิภาวะที่มันเติบโตขึ้นเราก็มีความนิ่งมากขึ้นในการเล่าเรื่องเรารู้สึกว่าเรามีจากประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาเราก็จะเล่าเรื่องนี้ในอีกอีกเหลี่ยมมุมหนึ่งในอีกเหลี่ยมมุมของประสบการณ์ ในชีวิตของเรา
ทีนี้หลายคนก็มองว่าตี๋ใหญ่เป็นวรรณกรรมปราบเซียนในการมาทำเป็นเป็นบทละครหรือบทภาพยนตร์ก็ตาม
ครับ
มองพี่ ยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอ่ะก็คือคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะที่เราจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เขาเคยเล่ากันมาแล้วเนี่ยให้มันยังคงสนุกอยู่ได้ให้มันยังคงน่าสนใจอยู่ได้ ก็ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราพยายามจะไปหาสิ่งที่เขายังไม่ได้เล่าพยายามจะไปหามุมที่เขาเหลี่ยมที่เขายังไม่เคยพูดถึงมาก่อนอย่างสำคัญเรื่องที่สำคัญที่สุดของเราคือความเป็นมนุษย์อะฮะความเป็นมนุษย์ของทุกคนนะนะความความความรักของทุกคนที่มันเกิดขึ้นใน ในตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าพอเราโตมาขนาดนี้ ต้องอยากบอกว่าขออนุญาตพูดว่า เราโตมาขนาดนี้ทำงานมาเยอะขนาดนี้ สิ่งที่เรา ผลักดันให้เรามาถึงตรงนี้ได้ก็คือเพื่อน และมิตรภาพของเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วก็เช่นกันผมว่าผมว่าตี๋ใหญ่เขาคงไม่แตกต่างกันที่ที่เขาจะสำเร็จทำอะไรสำเร็จขึ้นมาอย่างหนึ่งได้เขาก็ต้องการความเป็นเพื่อนมิตรภาพจากเพื่อนและความช่วยเหลือกับทุกๆคนมันมันต้องทำงานเป็นทีมอะฮะ
เออ
มันก็มันก็ เราก็เอาตัวเองคล้ายๆเอาตัวเองไปเขียนอยู่ในในในบทภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบเออเออเราเราเติบโตขนาดนี้ได้ประสบการณ์เรามาขนาดนี้ได้เราเราไม่เคยเดินอยู่คนเดียวเลยนะเรามีคนที่เดินอยู่คู่ๆเราไปตลอดเวลาเลย ก็ผมว่าตี๋ใหญ่ผมคิดไม่ไม่แตกต่างกัน
ทีนี้ ทีนี้มันก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าหลุดออกจากวรรณกรรมของหนังสือของของนิยายหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้เกือบจะขออนุญาตพูดไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำ
อ่า
นะคือว่า เรื่องนี้ผมเป็นคนเขียนเรื่องขึ้นมาใหม่
เออ
นะคือเขียนตั้งแต่ day one เลยว่าเออเราคิดว่าเขาโอเคอาจจะเอาบางส่วนจากจากสิ่งที่เราได้ฟังได้ยินมานะครับแต่ว่าทุกอย่างเราสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมาใหม่เราสร้างตี๋ใหญ่ คนใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็สร้างเพื่อนเขาสร้างโลกเขา โลกใหม่ขึ้นมาอะไรแบบ
สำหรับพี่อุ๋ยคือคือตีความขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
โดยนำเสนอกับกลุ่มเขาแล้วก็ตัวเพื่อนทั้งหลายเป็นตัวชูโรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันซึ่งมันยากไหมครับ
มันก็ยากนะแต่มันก็สนุกไงเมื่อเมื่อมันมันเป็นจินตนาการของเราเองมันเป็น มันเป็นแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเราก็มานำเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเราอยากจะเล่าเรื่องผู้ชายเท่ๆคนหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำให้โจรคนหนึ่งเป็นฮีโร่ขนาดนั้นหรอกนะ
อ่า
คือพอพอเราเล่าเรื่องความเป็นมนุษย์เนี่ยความเป็นมนุษย์มันไม่ใช่ฮีโร่ความเป็นมนุษย์มันคือมันคือมันเสียใจได้มันมันมันร้องไห้ได้แล้วมันก็มันก็เจ็บใจได้มันก็ถูกหักหลังได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เราในแหนมันพูดมากมันก็เฉลยนะ <laughs> อยากจะบอกว่าอยากจะให้ลองทดลองดูฮะว่าว่าไอ้ไอ้วิธีการหรือในเหลี่ยมมุมของผมที่พยายามจะนำเสนอในมุมใหม่ๆเนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหนอย่างไร
อย่างที่บอกครับคือพอเป็นภาพยนตร์ออกมาเอ้ยเป็นซีรีส์ออกมาแบบนี้แล้ว เออเขาเรียกว่าดราม่ามันมาพร้อมกับ มิตรภาพ อย่างนี้ดราม่าในเรื่องนี้มันเข้มข้นขนาดไหนครับ
แรกสุดเลยเนี่ยต้องต้องเรียนตามตรงว่าดราม่ามันเข้มข้นมากนะฮะแต่ว่าพอดี
เออ
ยอมรับไปเลยว่ามันยาวมากนะเรื่องของเรื่องของ dramatic มันยาวเกินไปนิดหนึ่งพอพอดีเราต้องการให้หนังมาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยต้องต้องถ้าเราจะต้องตัดอะไรก็คงจะต้องตัดไอ้ส่วนที่มันเป็นดราม่าออก
อ๋อ
ไประดับหนึ่งอ่ะก็มันก็ออกไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะที่เหลือก็คือ ทำยังไงให้คนดูยังมันและสนุกกับหนังเรื่องนี้ได้
พี่อุ๋ยคะอาโปเขาจะพูดถึงเรื่องแฟชั่นของตี๋ใหญ่บ่อยๆเลยอะ ไว้ของหนังเรื่องเนี้ยแฟชั่นเพลงเสื้อผ้า production design เป็นยังไงบ้าง
ก็ มันก็เป็นความตั้งใจเล็กๆนะฮะที่ที่ ผมจำได้ว่าตอนที่สองสี่เก้าเก้าฉายเนี่ย ผมไปดูหนังกับคนดูนะแล้วก็พอดูพอหนังเลิกผมก็ไปยืนอยู่ในห้องน้ำไปรอฟัง feedback ของทุกคนในห้องน้ำทุกคนก็จะบอกว่าพับแขนเสื้อเอาน้ำใส่ผมแล้วก็บอกว่าเอ้ย ฉันเป็นแดงฉันเป็นดำฉันเป็นปุ๊ฉันเป็น ซึ่งทุกคนอยากอยากมีอยากให้เรื่องราวเหล่านั้นมันกลับมาอยากมีแฟชั่นในยุคนั้นมันกลับมาก็ถ้าเป็นไปได้นะหนังเรื่องนี้ถ้ามันถูกดึงเอาแฟชั่นบางอย่างกลับมาได้เราก็อยากจะเราก็อยากให้มันพูดเป็นเรื่องที่พูดถึงแบบนั้นเหมือนกันอยากให้ feeling แบบนั้นมันกลับมาผมคิดถึงสองสี่เก้าเก้ามากๆ
ในบริบทนี้มีความเป็นวินเทจหรือมีความร่วมสมัยขนาดไหนบ้าง
เอ่อร่วมสมัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ <laughs> คือต้องต้องเรียนก่อนว่าทีมทำงานที่อยู่ข้างในทุกคนเนี่ยเป็นทีมตั้งแต่สองสี่เก้าเก้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Production Design เอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างเนี่ยมันลากกันมา ยี่สิบแปด ปีแล้วอ่ะเราทำหนังกันมา ยี่สิบแปด ปีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความ ประสบการณ์ความเนี้ยบความ ความการดีไซน์ทุกอย่างมันมันต้องมันต้องดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆแล้วมันก็ต้องถูกปรับปรุงอะไรทุกอย่างจากประสบการณ์ของพวกเราให้มันดีขึ้นสนุกขึ้นน่าสนใจมากขึ้น fashionable มากขึ้นด้วยครับ
ถ้าคนคาดหวังว่ามันเรื่องนี้จะต้องดังเหมือนสองสี่เก้าเก้าหรือว่าคาดหวังว่าอาโปจะต้องดังเหมือนตอน
พอ
ตอนนู้นนะคะ
พอเป็นพี่อุ๋ยอ่ะคนละคาดหวังไง
ผม ผมอยากให้คนคาดหวังว่ามันจะสนุกมากกว่านะฮะแล้วก็แล้วก็ที่เหลือมันคงเป็นโบนัสนะฮะผมขออนุญาตพูดอย่างนั้นก็แล้วกันนะเพราะเราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่คาดหวังอย่างงู้นคาดหวังนี้ผมว่าทุกวันนี้เราสามารถจะทำให้คน enjoy นะ โดยเฉพาะคนไทยนะแล้วก็อีก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศสนุกไปกับผมได้ผมก็ happy มากๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
พี่อุ๋ยประเด็นนึงค่ะเอ่อตี๋ใหญ่เป็นโจรเนี่ยที่เวลาพี่ทำอ่ะพี่ต้องคำนึงไม่ให้เชิดชูตัวละครที่มันเป็นโจร
ไม่ใช่อย่างที่บอกไม่ใช่เป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่
เนาะเออ
ต้องทำพี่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 ทำยังไงบ้าง
ก็ก็ก็คือเราวิธีการเล่าเรื่องมากกว่าฮะเราคือไม่ได้ไม่ได้ทำให้ทุกคนอยากเอาเยี่ยงอย่าง ใช่ไหมเพราะเรากำลังจะบอกว่า ไอ้ในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมันสามารถจะล้มเหลวก็ได้อะไรก็ได้นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขารอดมาได้คือเขามีมิตรภาพไงเขามีเพื่อนไง นะถ้าเราไม่ได้มีเพื่อนแบบนั้นได้หรือว่าไม่ได้สามารถจะทำอย่างนั้นได้มันก็ไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้มันไม่สามารถจะเป็นแบบเขาได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันสามารถจะหักหลังกันได้นะมันไม่สามารถจะ smooth ไปได้ทุกตลอดเวลาหรอกนะในชีวิตของคนคนหนึ่ง
คุณค่ะเรื่องนี้มีมี มีอิงตัวตนจริงใครบ้างไหมคะนอกจากตี๋ใหญ่ ในเรื่องเนี้ยค่ะมีอิงแบบบุคคลที่มีตัวตน
เอ่อ
รี research ประวัติศาสตร์ยังไงมาบ้าง
มีแต่ว่ามันถูกเปลี่ยนชื่อไป
อ่า
บางบางตัวละครเนี่ยเอามาจากสองสามคนแล้วก็มารวมเป็นคนเดียวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อ่าก็ก็ใช้วิธีเดิมเหมือนเหมือนสองสี่เก้าเก้าอะครับว่าเราเอา character คนนั้นคนนี้หรือเอาเรื่องราวของหลายๆคนมาอาจจะรวมเป็นคนเดียวเป็นรวมเป็นคนนี้รวมเป็นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พลิกขึ้นไปเออ ดึงจุดเด่นของของแต่ละ character ขึ้นมา
ใช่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 เอา character มาเอา บางทีก็เอา story เข้ามา คนละเล็กคนละน้อยแล้วก็
คนละหน่อย
มารวมกัน
พี่อุ๋ยค่ะช่วงนี้ช่วงปีนี้เหมือนเป็นหนังบูแอคชั่นเริ่มกลับมาเยอะขึ้นไหมคะ
ไม่ได้รู้ไม่ได้ตั้งใจเลยครับคือตอนทำก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบมาก่อนว่ามันจะออกมาฉายพร้อมๆกันแบบนี้นะแล้วก็แต่ว่าเราเราแค่รู้สึกว่า ยอมรับเลยครับว่ารู้สึกว่าตอนนั้นหนังแอคชั่นมันไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเราก็อยากทำหนังแอคชั่นหนึ่งเรื่องขึ้นมาสำหรับเราอะนะแต่บังเอิญบังเอิญว่าออกมาพร้อมๆกันหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ทราบมาก่อน
แต่กระแสตอบรับก็ดีทุกเรื่องเลยพี่อุ๋ยมองว่าอะไรทำให้แบบเออคนกลับมาดูหนังแอคชั่นแบบตอบตอบรับกันเยอะขึ้นขนาดนี้ค่ะ
ใช่ อื มผมว่าหลังหลังๆนี้เราก็คงดูหนังผีกันเยอะไปแล้วมั้งครับมันคงอยากจะมีทางเลือกอื่นๆบ้างอะนะครับ
อืมแล้วในภาพรวมของปีนี้พี่อุ๋ยมองอุตสาหกรรมวงการหนังไทยปีนี้ยังไงบ้างเขาบอกว่ามันมัน
กลับมายังไงเออกับปีที่แล้วเปรียบเทียบกัน
มันดีเหมือนปีที่แล้วไหมอืมเพราะเหมือนเรื่องเรื่องที่แบบจะทะลุร้อยล้านก็ไม่ได้มีเยอะนะ
อืมการคาดเดาของคนดูมันเป็นเรื่องยากมากอะนะครับผมว่ามันเราไม่สามารถจะ predict หรือคาดเดาได้หรอกครับว่าปีไหนมันจะอุดปีไหนอะไรมันจะเด่นอะไรมันแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบๆดีกันอยู่ว่าพอหนังผีฉายทีไรมันก็จะ work ทุกทีอะใช่ไหมแต่ว่า เราเองเราก็เราก็คิดถึงคนอื่นๆนะครับเช่นเช่นตัวเองบอกว่าเออ เราไม่มีหนังของเราเองดูมานานมากแล้วนะใช่ไหมเรามีหนังคนอื่นดูเต็มไปหมดเลยเขาก็จะเขาก็จะหลายคนก็จะบอกเวลาเขาคือเขาจะมองว่าทำหนังหนึ่งเรื่องเพื่อกลุ่มนี้นะเพื่อกลุ่มวัยรุ่นทำหนึ่งเรื่องเพื่อกลุ่มที่คนชอบหนังผีทำหนึ่งเรื่องที่คนชอบอ่าคนภาคอีสานดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ก็จะมีเฉพาะเจาะจงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมีหนังของเราดูสักทีอะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่มีเราก็บอกว่าโอเคงั้นเราทำเองก็ได้เราอยากทำหนังเราดูเองก็ได้
เออ
ครับ
พี่อุ๋ยคะ
เป็นอย่างนั้นมากกว่าคือคงไม่สามารถจะสรุปเป็นปีได้ว่าปีนี้ หนังอะไรมาหรือดีไม่ดีผมว่ามันมันมันไม่สามารถจะคาดเดาอะไรได้เลย
เทียบเทียบเทรนไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับว่า ตอนนี้อย่างตอนนี้ถ้าเราอ่านข่าวในอเมริกาเนี่ยตอนนี้คนอเมริกากลับมาดูหนังในโรงแล้วกลับมาเสพทีวีแล้วใช่ไหมทิ้งเริ่มจะทิ้งโซเชียลมีเดียแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากนะใช่ไหมครับเหมือนกับเหมือนกับที่เราเคยพูดถึงเกาหลีอยู่ตลอดเวลาปีนี้เกาหลีเป็นยังไงหนังเกาหลีแย่แล้วอะไรเงี้ยคือคือมันก็เปลี่ยนแปลงนะฮะมันมีขึ้นแล้วก็มีลงผมว่ามันเป็นเรื่อง
ไซเคิล
ปกติครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับผมตี๋ใหญ่หายตัวได้ปะครับ
รอรับชมกัน สิบสาม พฤศจิกายนครับ